วิธีการเล่น wise puzzle นะครับ ตัวนี้จะเป็นเล่มของ Shape and Color ครับ วิธีการเล่นนะครับ เอากระดานเรียงไว้ หนึ่งถึงสิบสอง นะครับ จากนั้นเราก็เปิดเลขหนึ่งขึ้นมาครับ ให้น้องดูข้างในว่ามันตัวนี้มันเป็นตัวอะไรครับ อ๋อ อันนี้สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมเราก็จะมาวางตรงนี้ เลขสองครับ อันนี้สี่เหลี่ยมสีม่วงวางตรงนี้ครับ เลขสามครับ อันนี้เป็นรูปดาวสีเหลือง เลขสี่ครับ เป็นสามเหลี่ยมสีแดงนะครับ เลขห้า วงกลมสีฟ้า เลขหก สีเขียวนะครับ เลขเจ็ด รูปพระจันทร์ เลขแปด สี่เหลี่ยมสีเขียว เลขเก้า วงกลมสีม่วง เลขสิบ สี่เหลี่ยมคางหมูครับ เลขสิบเอ็ด วงรีครับ เลขสิบสอง สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปิด เพื่อที่จะดูเฉลยข้างหลังนะครับ หงายขึ้นมาครับ นี่ครับ ถ้าสีมันเหมือนกันกับเฉลย แสดงว่าน้องทำถูกครับ วิธีการเล่นง่ายๆแค่นี้ครับ ของ wise puzzle ครับผม